เทศกาลบัวหิมะมาแล้วจ้า นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า บัวหิมะยั่วๆจ้า หน่วยใหญ่แห้ง มา มากินนำกันจ้า อืม หวานฉ่ำมาก อืม แซ่บ ไซส์จัมโบ้นะคะเนี่ย กิโลละแปดสิบเก้าบาทค่ะ ไอ้บ่ได้ขายเองเด้ สั่งมากิน อืม อืม บัวหิมะ ประโยชน์ของเขาคือแบบเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ มีแร่ธาตุมีวิตามินหลายชนิด ช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือด บำรุงหัวใจ ดีต่อระบบขับถ่าย เป็นยาเย็นพร้อมพี่น้องค่ะ อร่อย แถมประโยชน์เยอะ ไปหาซื้อมากินเด้อ ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทย เอาสั่งมาจากดอยผมนะเนี่ย สั่งมาจากบนดอยเขาขุดแบบใหม่ๆสดๆเลย ไซส์จัมโบ้ใหญ่แห้งพี่น้องค่ะ อืม เนี่ย เนื้อสีเหลืองทองใสๆแบบนี้เลยค่ะ แซ่บ ยิ่งไปแช่เย็นยิ่งฉ่ำนะนี่ทุกคนค่ะ มันหวานไหม อืม อืม ยอดแห้ง หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ช่วงนี้แหละ ช่วงเทศกาลของบัวหิมะ คือเยอะมาก สมัยแต่ก่อน ไอ้แบบว่าเป็นเป็นสายดื่มใช่ไหมคะ แห้งไหมพี่น้องคะ ตื่นเช้าขึ้นมาต้องกินบัวหิมะเด้ มันยังสิซวง คล้ายๆมันถอนพิษใช่ไหม เห็นมีคนบอกมา พอเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งมันก็ดีอีหลีเด้ อืม ทำ ชอบ ไปหาซื้อมากินเด้อ บัวหิมะ อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า อืม